ตัวนี้กล่องดิจิตอลนะครับ ยี่ห้อ MCOT นะครับ ตัวนี้ได้รับสินค้าแล้วก็ได้ทำการทดสอบแล้วนะครับ อันนี้กล่องบรรจุภัณฑ์ที่ลูกค้า แพ็คมาให้นะครับ ตรงจุดนี้
ได้เลยครับทางแฟนเพจของเที่ยงวันทันเหตุการณ์นะครับผู้ชมครับ ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้นะต้องกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวเข้าไปดูสินค้านะครับ ตอนนี้ได้ทำการต่อกล่องครับผ่านระบบครับ
ก็
โดยใช้ เสาที่แถมมาให้นะครับ เป็นเสาทูนะครับ เสาทูตัวนี้ ใช้ได้เป็นบางพื้นที่นะครับ บางพื้นที่ถ้ามันอับมากก็จะต้องเป็นใช้เป็นแบบ แผง 5E นะครับ ที่มีสายให้ 10 เมตรครับ
ซี
ต้องสั่งซื้อแผง 5E เพิ่มครับ ช่องรายการนะครับ ตอนนี้เปิดช่อง 3 นะครับ เดี๋ยวจะทำการกดปุ่ม Info นะครับ เพื่อดูความแรงสัญญาณนะครับ กดปุ่ม Info นะครับ ตรงจุดนี้ชี้ไปที่กล่องครับ กด 2 ครั้งครับ เพื่อดูเส้นกราฟครับ คุณภาพได้มา 100 100%นะครับ ช่องรายการนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ในการต่อสายนะครับ จาก แผงครับ เสานะครับ วิ่งมาครับ
ซึ่งที่ศูนย์แห่งนี้ก็
วิ่งมาตรงจุดนี้นะครับ
ที่ฉีดเข็ม2เข็ม3เนี่ย
เข้าแจ็คครับ
นะครับตาม
เรียบร้อยครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ตรงจุดนี้
นี้นะผู้ชมครับทางอนุทินชาญวีรกูลครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านก็ให้ความมั่นใจนะครับว่าทีมแพทย์มีศักยภาพ นี้ครับเน้นฉีดเข็ม3สำหรับผู้ที่รับวัคซีนซิโนแวคไป2เข็มหลักไปแล้วเนี่ยนะฮะ